วิเคราะห์ข้อสอบแล้วดูออกว่าข้อนี้คือข้อง่ายกับข้อปานกลาง เก็บคะแนนข้อง่ายกับข้อปานกลางให้ได้ชัวร์ๆแล้วน้องๆจะได้แบบปังๆไปแล้วอ่ะ 60 ข้อได้ไปถึง 80% ขึ้นไปแล้วนะคะ Hi everyone ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นคลิปที่น้องๆที่กำลังจะเตรียมตัวสอบ A-Level วิชาภาษาอังกฤษห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ เหลือเวลาอีกไม่มากแล้วนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่พี่ตวงเนี่ยเตรียม checklist มาให้ น้องๆจะต้องเตรียมความพร้อมอย่างไรในเวลาที่จำกัดนี้ บอกเลยว่าเป็น a must watch for your last minute preparation น้องๆเตรียมทำตาม step ขั้นตอน checklist 4 ข้อนี้กันได้เลยค่ะ ข้อที่ 1 นะคะ อยากให้น้องๆเนี่ยย้อนกลับไปทำข้อสอบเก่าให้ได้มากที่สุดนะคะ แล้วไม่อยากให้ทำเฉยๆนะ อยากให้ฝึกจับเวลาด้วย เพราะข้อสอบ A-Level ที่ผ่านมาเนี่ยมีคนทำไม่ทันมานักต่อนักแล้วนะคะ ข้อสอบเนี่ยมี 80 ข้อ แต่น้องๆเนี่ยจะมีเวลา 90 นาที เฉลี่ยแล้วข้อละนาทีนิดๆเท่านั้นเองนะคะ อยากให้น้องๆนะคะ ลองฝึกทำข้อสอบแล้วจับเวลา แบ่งเวลาให้ดี ทำยังไงก็ได้ ให้ทำให้ทันได้มากที่สุด แต่ถ้าเป็น guideline นะคะ พี่ตวงก็ให้ guideline ไปแล้วกันว่า part ที่เป็น listening and speaking เนี่ย part เนี้ยจะค่อนข้างง่าย ไม่อยากให้ใช้เวลากับมันเยอะ อยากให้ลองฝึกทำแล้วใช้เวลาแค่ประมาณ 10-15 นาที ส่วน part reading นะคะ บทความที่น้องๆจะต้องอ่านเนี่ยมีตั้ง 40 ข้อ แล้วข้อท้ายๆของ reading เนี่ยมันจะเป็นบทความยาว บางทีแบบยาวถึง 1 หน้ากระดาษเลยทีเดียว ดังนั้นให้เวลากับมันนิดนึงนะคะ ใจเย็นๆ ให้เวลากับมันประมาณ 60 นาทีนะคะ และสุดท้ายในส่วนของ part writing นะคะ น้องๆ ก็จะเจอตัวที่เป็น text completion กับ paragraph organization ตรงนี้อยากให้น้องๆ ใช้เวลาประมาณข้อละ 1 นาทีโดยเฉลี่ย เพราะส่วนของ paragraph organization เนี่ยอาจจะต้องอ่านเพื่อจับใจความ น้องๆ ถึงจะสามารถเรียงย่อหน้าได้ถูกต้อง ให้เวลาประมาณ 20 นาทีค่ะ น้องๆ เลือกทำ part ไหนก่อนก็ได้ตามที่น้องๆ ถนัด แต่ว่าอย่าลืมดูเวลาดีๆ แล้วก็ทำให้ทัน ทำให้ได้มากที่สุดนะคะ checklist ข้อที่ 2 ค่ะ เวลาที่น้องๆ ฝึกทำข้อสอบ อยากให้น้องๆ เนี่ยเข้าใจ concept ก่อน ตาม blueprint ของทปอเนี่ยเขาบอกเลยนะคะว่ามันจะมีการแบ่งระดับข้อสอบเป็น 3 ระดับก็คือ easy medium แล้วก็ hard มีแบบง่ายปานกลางแล้วก็ยาก แล้วก็จำแนกจำนวนข้อ list มาเลยว่าง่ายมีทั้งหมด 16 ข้อ ปานกลางมี 48 ข้อ ยากมี 16 ข้อ ชัดเจนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าน้องๆ เนี่ยวิเคราะห์ข้อสอบแล้วดูออกว่าข้อนี้คือข้อง่ายกับข้อปานกลาง เก็บคะแนนข้อง่ายกับข้อปานกลางให้ได้ชัวร์ๆ แล้วน้องๆ จะได้แบบปังๆ ไปแล้วอ่ะ 60 ข้อ ได้ไปถึง 80% ขึ้นไปแล้วนะคะ เข้าใจ concept ด้วยว่า เอ๊ะ แต่ละ part เนี่ยข้อง่ายปานกลางแล้วก็ยากเนี่ยมันไม่เท่ากัน ในส่วนของ part แรกนะคะ listening and speaking น้องๆ จะเจอข้อง่าย 4 ข้อ แล้วก็ข้อปานกลาง 12 ข้อ แล้วก็ข้อยากอีก 4 ข้อนะคะ ในส่วนของ reading น้องๆจะเจอข้อง่าย 9 ข้อ แล้วก็ข้อปานกลาง 22 ข้อ แล้วก็ข้อยาก 9 ข้อ ถ้าอย่าง reading เนี่ย ถ้าข้อง่ายมันก็อาจจะถามตรงตัวที่เป็น specific question นะคะ ถ้าเป็นข้อปานกลางอาจจะต้องมีตีความนิดหน่อย อาจจะเป็นพวก main idea หรือเป็นพวก purpose แต่ถ้าเป็นข้อยากก็คือข้อที่เป็นพวก inference question ที่ต้องอาศัยการตีความถึงจะตอบได้นะคะ ในส่วนของ writing ข้อง่าย 3 ข้อ แล้วก็ข้อปานกลาง 14 ข้อ แล้วก็ข้อยาก 3 ข้อนะคะ writing เนี่ย ถ้าเป็นข้อง่ายก็อาจจะเป็นข้อที่ grammar ตรงตัว หรือว่าเรียง paragraph แบบตรงตัวไม่มีตัวหลอกเยอะมากนะคะ ปานกลางอาจจะมีโครงสร้างประโยคที่ซับซ้อนนิดนึง แต่ส่วนถ้าเป็นข้อยากเนี่ยอาจจะมีประโยคซ้อนประโยค อาจจะเป็นไวยากรณ์เรื่องยากๆ อาจจะเป็นเรื่อง verb ไม่แท้ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องยากนะคะ ยังไงเนี่ยอยากให้น้องๆเนี่ยเก็บคะแนนข้อง่ายกับข้อปานกลางให้ได้ชัวร์ๆนะคะ checklist ข้อที่ 3 บอกเราว่าให้น้องๆเนี่ยมีสติเวลาทำข้อสอบ reading ค่ะ บอกเลยว่ามันจะท้อแท้ เพราะว่าข้อสอบ reading มันเยอะ มันแบบ เฮ้ยแกมันตั้ง 40 ข้อใช่ป่ะ แล้วก็แบบเราจะรู้สึกว่ามันเหมือนแบบอ่านไม่จบสักทีอะแล้วน้องๆจะรู้สึกหลงทางค่ะ น้องๆจะรู้สึกสับสนได้ง่าย อยากให้น้องๆตั้งสติไว้นะคะ มีสติเวลาทำข้อสอบ reading ค่ะ แล้วบอกกับตัวเองเสมอว่า always read the questions first ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ถ้าน้องๆสับสน ถ้าน้องๆหลงทาง ให้น้องๆเริ่มต้นจากการอ่านคำถามก่อนค่ะ การอ่านคำถามก่อนแล้วทบทวนก่อนว่าโจทย์ถามอะไรเรา มันจะพาเรากลับไปสู่จุดมุ่งหมายปลายทางที่ถูกต้องค่ะ น้องๆอย่าอ่านไปเรื่อยๆจนลืมว่า เฮ้ย แล้วโจทย์ถามอะไร ไม่งั้นอะเราจะรู้สึกว่ามันแบบไม่รู้จะไปทางไหนต่ออะให้น้องๆย้อนกลับมาโฟกัสที่คำถามเสมอนะคะ ถ้ารู้สึกหลงทาง Focus on the specific paragraph น้องๆค่ะ บางครั้งโจทย์จะพูดมาเลยว่า เขาต้องการข้อมูลจากย่อหน้าไหน เพราะฉะนั้นให้น้องๆเนี่ยมุ่งตรงไปที่ย่อหน้านั้นเลย ไม่ต้องไปแวะพัก ไม่ต้องไปอ่านเพิ่ม มุ่งตรงไปที่ใจความหลักของย่อหน้านั้นเลย เพราะถ้ายิ่งเราอ่านเกิน ยิ่งเราอ่านเยอะเราจะสับสน เพราะมันจะมีหลายข้อมูลชนกัน น้องๆโฟกัสเฉพาะ paragraph ที่โจทย์ถาม โฟกัสที่ย่อหน้าที่โจทย์ถามเป็นหลัก และถ้าเวลาที่น้องๆเนี่ยเจอคำศัพท์หรือเจอสำนวนที่ไม่รู้นะคะ ไม่ต้องตื่นตระหนกตกใจไป ให้ use context clues นะคะ ให้ใช้บริบทประกอบ การที่เราอ่านบริบทประกอบเนี่ยอย่างน้อย มันจะช่วยให้เราตีความได้ว่า เฮ้ยใจความมันเป็นบวก หรือใจความมันเป็นลบ เราอาจจะแปลไม่ได้เป๊ะๆ เราไม่ต้องแปลให้ได้ทุกคำ แต่เราเข้าใจภาพรวม เราเข้าใจ mood and tone ของ paragraph นั้น เราเข้าใจ purpose เราเข้าใจ main idea ของเรื่องก็พอ และถ้าน้องๆยังมีเวลานะคะ อยากให้น้องๆเนี่ยไปฝึกทบทวนนะคะ ไปฝึกอ่านบทความที่อยู่ใน 5 เรื่องหลักๆนี้นะคะ เรื่องของ medical ทางการแพทย์ เรื่องของ technology เรื่องของเทคโนโลยี แล้วก็นวัตกรรมต่างๆนะคะ เรื่อง economics เรื่องเศรษฐศาสตร์ เศรษฐกิจ เรื่อง social เรื่องของสังคม เรื่องของวัฒนธรรม และสุดท้าย environment เรื่องของสิ่งแวดล้อม 5 หัวข้อนี้เป็นหัวข้อที่ออกข้อสอบ reading A-Level บ่อยๆ เป็นประจำทุกค่ำเช้าบอกเลยว่าเป็นขาประจำ เพราะฉะนั้นให้น้องๆฝึกอ่านบ่อยๆ แล้วน้องๆจะเข้าใจ pattern ของบทความคำศัพท์ที่เขาชอบใช้นะคะ และข้อที่ 4 ข้อสุดท้ายค่ะ ถ้าน้องๆยังพอมีเวลาอยู่อีกสักนิดนึงนะคะ อยากให้ทบทวนไวยากรณ์เรื่องสำคัญสำคัญค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วย 5 เรื่องนี้ค่ะ เรื่องของ part of speech ประเภทของคำ แล้วก็เรื่องของ word order เรื่องการเรียงลำดับคำ ยังจำได้หรือเปล่า adjective วางไว้หน้าคำนามเพื่อขยายคำนาม หรือ adjective อาจจะวางไว้หลัง linking verb ก็ได้ ถ้าน้องๆต้องการขยาย adjective น้องๆสามารถวาง adverb ไว้หน้า adjective ได้ น้องๆสามารถวาง adverb ไว้หน้า verb หรือหลัง verb ก็ได้ ถ้า verb ไม่ต้องการกรรม แต่ถ้า verb ต้องการกรรม น้องๆต้องวาง adverb ไว้หน้า verb หรือว่าย้ายไปอยู่หลังกรรม ไอเรื่องของการเรียงลำดับคำพวกนี้ให้น้องๆไปทบทวนให้แม่น เป็นเรื่องไม่ยากแต่ว่าสำคัญนะคะ เรื่องของ finite verbs เรื่องของกริยาแท้ เอาจริงๆแล้วมันก็มี 3 เรื่องหลักๆเนาะ มีเรื่องของ tense มีเรื่องของ voice แล้วก็มีเรื่องของ subject and verb agreement แต่ถ้าเวลาเหลือไม่เยอะแล้วก็อยากให้ไปเน้นเรื่อง tense หลักๆนะคะ เรื่องของ non-finite verbs เรื่องของกริยาไม่แท้นะคะ กริยาไม่แท้จะ gerund to infinitive หรือ participles ถ้าเวลาน้องๆเหลือน้อยก็อยากให้ทบทวนเรื่อง participles เป็นหลักนะคะ clause นะคะ adjective clause noun clause ออกข้อสอบเป็นประจำ อยากให้น้องๆทำความเข้าใจว่ามันต่างกันอย่างไรนะคะ และสุดท้ายค่ะ เรื่องของคำเชื่อม prepositions กับ conjunctions preposition เชื่อมแล้วตามหลังด้วยคำนาม ส่วน conjunction เชื่อมแล้วตามหลังด้วยประโยค อย่าลืมดูความหมายแล้วก็ดูโครงสร้างประโยคเวลาที่เลือก prepositions และ conjunctions นะคะ สุดท้ายนี้ค่ะ ฝากน้องๆไว้นะคะ เชื่อว่าน้องๆทุกคนกังวลค่ะ แต่บอกเลยว่า worry is a misuse of imagination การที่น้องๆกังวลเนี่ยถือว่าเป็นการใช้จินตนาการแบบผิดๆค่ะ ให้ตอนนี้น้องๆจินตนาการถึงภาพที่น้องๆเนี่ยได้สอบเข้ามหาวิทยาลัยในฝัน ได้คะแนนตามที่น้องๆตั้งใจ แล้วใช้ภาพนั้นเป็นกำลังใจ เป็นภาพที่จะผลักดันให้น้องๆไปสู่ฝันนั้นให้สำเร็จนะคะ พี่ตวงเป็นกำลังใจให้ค่ะ และสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ